จับของจริง ROG Phone 6 นะครับผมมือถือ gaming สำหรับเกมเมอร์ที่ถ้าบอกว่าสเปคไม่เวอร์เนี่ยคงไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้สเปคมันจะเวอร์วังอลังการได้ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ
Rumor has it, I'm a savage. Drop the classic, thinking back, drop the classic, too established, that's a magic, it's automatic, got a master, who was that? Living legend, lethal weapon, mastermind, never tired, tell 'em all, tell 'em all.
Big dreams, I got big dreams, just like baby. I've been joining forces with the likes of an A-team. Jumping off of buildings used to be so stimulating. Now I'm reaching new heights, I'ma need the off-white. Play with the fire, you get burned. All of my struggles became lessons well learned. I got desires that keep me grounded, that's for sure. 'Cause one day we gon' make it out this earth, where's your worth?
If I am in second, it's after no one. Just give me a second to let them know I'm the headline, the deadline. I'm ahead time, the rare kind. I'm a living legend, lethal weapon, mastermind, big time.
ก็สำหรับ ROG Phone นะครับผมเป็นสมาร์ทโฟนนี่สายเล่นเกมที่เน้นสเปคแน่นๆ จัดหนักเอาใจสายเล่นเกมกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดรุ่นใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่หลายคนจับตามองเลยก็คือตัวของ ROG Phone 6 นะครับผมหรือว่า ROG Phone 6 นั่นเองที่รอบนี้เนี่ยจัดเต็มเสริมนะครับผมอัพสเปคขึ้นมาจากตัวของรุ่น 5 ตัวก่อนออกมาได้เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็น่าจะจัดเต็มเอาใจใครที่แบบเล่นเกมในปี 2022 อันนี้บอกเลยว่าแน่นปักแน่นปักแน่นปักนะครับอย่างชิปเนี่ยอันนี้ยัดตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมตัวท็อปสุดๆเลย Snapdragon 8 Plus Gen 1แล้วก็ให้แรมมาเนี่ยโหถึงระดับ 16 จิกนะครับผมแล้วก็รอม 512 จิกนอกจากนี้ตัวของ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ตัวนี้นะครับผม ROG Phone 6 ตัวนี้เนี่ยสามารถ overclock ได้ด้วยโหมด X Mode นะครับผมดึงประสิทธิภาพจาก 3.0 GHz นะครับปกตินะอันนี้ดันไปได้ถึง 3.2 GHz ได้เลยนะครับกับโหมด X นะอันนี้เนี่ยเป็นในแง่ของสเปคแล้วกัน และตอนที่เขาเปิดตัวมานะครับผมในฝั่งของต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการเอาลองไป test นะในฝั่งของ Antutu Benchmark นะครับตัวนี้ได้รับคะแนนเป็นสมาร์ทโฟน gaming ที่แรงที่สุดในโลกด้วย โอ้โห มันจะเบอร์นั้นเลยนะครับผมรอบนี้อาตี๋รีวิวได้มาจับได้มาลองเล่นเองทั้งทีนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกแล้วกันว่าเฮ้ยจากที่ลองเล่น ROG Phone 6 ตัวใหม่ล่าสุดสำหรับสายเกมเมอร์แบบนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกประสบการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะและมันเจ๋งตรงไหนบ้างนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe ให้กับ Channel รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับทั้งในฝั่งของอัปเดตข่าวแล้วก็รีวิวแบบนี้ด้วยนะครับอย่างแรกก่อนที่จะไปเจอในเรื่องของความแรงเล่นเกมแล้วเป็นยังไงนะครับรอบนี้ให้ดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนแล้วกัน มีการเปลี่ยนแปลงนะครับดีไซน์ให้ออกมาสวยงามเอาใจ สายเกมมากยิ่งขึ้นนะนี่มีความมันเงาสะท้อนแสงด้วยนะครับ และถ้าใครสังเกตเห็นดีๆนะ จะมีตัวของแถบนะครับผมแถบไฟ LED สีแดงกับปิ๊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 บตรงนี้นะครับผมเป็นไฟแสดงสถานะที่ติดมากับด้านหลังนะครับผมถือว่าดีไซน์รอบนี้เนี่ยทำมาเอาใจสายเกมเมอร์ได้ดีเลยทีเดียวนะ แต่ก็จะมีความมันเงานิดนึงซึ่งขอมีข้อพิจารณากับความมันเงาตรงนี้หนึ่งมันสวยก็จริงนะมันสวยก็จริงแต่มันจะติดรอยนิ้วมือง่ายไปหน่อยต้องมันเช็ดกันสักเล็กน้อย <laughs> นะครับแลกกับความมันเงาตรงนี้ไปและด้านหลังก็จะเขียนติดว่า ROG เนี่ย06 ด้วยนะครับผมรู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่รุ่น 06 นะจ๊ะ ROG Phone 6 เด้อ นะครับและการเรียงกล้องก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ ROG นะครับผมที่เรียงกันเป็นแนวนอนแถบปึ๊บไปเลยนะอันนี้ก็ตามสไตล์ของ ROG ไปนะครับซึ่งดีไซน์เอาเรื่องสวยเอาเรื่องเลยนะครับผมโดยที่หน้าจอตัวนี้เนี่ยยังคงเท่ากับรุ่นที่แล้วนะครับผมอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าไซส์บักเอกบรมเทิมนะครับเอาใจสายเกมเมอร์ตัวจริงเลย และที่สำคัญนี่จะเห็นได้ว่าการวางนะ layout หน้าจอของเขาเนี่ยจะทิ้งด้านบนและก็ด้านล่างให้เท่ากันนะครับผมจะมีพื้นที่เล็กน้อยให้มันสมมาตรกันนะครับเผื่อเราจะเอามือไปวางเนี่ยอันนี้ถือว่าเขาคิดมานะครับไม่ได้แบบว่าด้านล่างเหลือเยอะแล้วคอดไปชิดด้านบนนะครับมันจะไม่สมมาตรนะตรงนี้คือเขาวางออกมาดีมากเลยนะครับผมกับขนาด 6.78 นิ้วนะน้ำหนักก็ถือว่ากำลังดีนะครับกำลังดีสำหรับคนที่เล่นเกมแบบโอ้โหคอนโซลมันต้องมีความแบบหนักๆหน่อยๆนะจะได้แบบอึกอึกอึกโยกอะไรเงี้ยได้ถนัดหน่อยนะครับผม และนอกจากนี้เรื่องของหน้าจอตัวนี้เนี่ยสีสันก็ยังคงโอ้โหสวยสดงดงามตามสไตล์มือถือสำหรับเล่นเกมนอกจากเอาเล่นเกมแล้วดูหนังก็ผ่านอยู่แล้วนะครับผมเพราะหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ AMOLED นะครับผมที่เป็นจอของ Samsung ด้วยซึ่ง Samsung ก็ขึ้นชื่อเรื่องของจอสวยอยู่แล้วก็มาอยู่ในตัวของ ROG Phone 6 ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ทำให้ สายเสพคอนเทนต์เล่นเกมภาพสวยๆคมๆก็เต็มอิ่มกับหน้าจอตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมจากที่สัมผัสชอบหน้าจอตัวนี้จริงนะสวยจริงนะครับผมแล้วก็เขายังมีเทคโนโลยี Eye Care Display ตัดแสงสีฟ้าออกไปนะครับผมช่วยแบบเวลาเราเล่นเกมมันนาน 2-3 ชั่วโมงเข้าไปนะครับผมบางทีเจอแสงสีฟ้าตาล้านะครับผมตัวนี้เขาก็มีตัวเทคโนโลยีตรงนี้มาให้เหมือนกันนะครับผมและอีกสิ่งหนึ่งที่ ถือว่ารอบนี้ทำได้ว้าว <laughs> ทำได้ว้าวมากยิ่งขึ้นนะ ในตัวของ ROG Phone 5 รุ่นก่อนนะครับผมหน้าจอ refresh rate ของเขาเนี่ยจะสูงอยู่ที่ 144 Hz นะครับ แต่พออัปเกรดมาเป็นรุ่น 6 ตัวนี้ต้องดันไปให้สูงกว่านี้อีกนะครับผมตัวนี้เนี่ยสูงถึง 165 Hz เลยนะครับ เรียกได้ว่าแค่144ก็ลื่นแล้วนะ ตัวนี้ 165 นะครับผมเลื่อนปื๊ดปื๊ดฟาสต์แป๊ดนะครับ ปัดทีลื่นหัวแตกเลยนะครับผมโซเชียลเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าใครเล่นเฟซเล่น IG นะไถ TikTok อะไรแบบนี้นะครับผมปัดปึ๊กปัดปึ๊กปัดปึ๊กนะครับลื่นมากลื่นมากเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองให้ดูเน่นี่อะโชนะอะชืบอะจ้าจับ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 ลื่นมากลื่นมาก บอกเลยว่า 165 เฮิร์ตซ์ใครที่ชอบ refresh rate สูงๆนะครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังกับ 165 เฮิร์ตซ์ของ ROG Phone 6 ตัวนี้มากนะฮะถ้าพอดู 165 เฮิร์ตซ์เยอะเกินไปแล้วพอไปดูจอเก่าๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบ ตาเราไปสูงซะแล้ว <laughs> นะอาจจะไปใช้จอปกติแล้วไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมยังไงก็ ลองโดนป้ายยา 165 เฮิร์ตซ์นะฮะเอาว่าเรื่องของจอตัวนี้เนี่ยงานดีมากนะครับผมต้องไปลองต้องไปลอง นอกจากนี้ในเรื่องของการเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับผมเนื่องจากเป็นสมาร์ทโฟน gaming นะครับการเชื่อมต่อก็ต้องรวดเร็วอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับตัวของ 5G เป็นที่เรียบร้อยเผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นเกมนอกบ้านนะครับผมต้องการความเป็น 5G เร็วๆแรงๆตัวนี้ก็รองรับ 5G เรียบร้อยและถ้าใครใช้ Wi-Fi ตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi แบบ 6E นะครับผมที่จะรองรับสัญญาณที่ดีขึ้น ส่งสัญญาณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมรวมไปถึงบลูทูธนะตัวนี้ก็เป็น 5.2 เชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมที่เป็นบลูทูธนะครับผม 5.2 ก็จะ delay เรื่องของการ delay ลดน้อยลงนะครับผมเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและก็เรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับผม ROG 6 ตัวนี้เนี่ยเขามีสแกนนิ้วใต้จอนะครับผมซึ่งอยู่บริเวณ กลางๆนิดนึงไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับผมถือแบบนี้ก็สแกนได้ง่ายๆเลยนะครับผมบางทีบางเจ้านะเขาทำตัวสแกนต่ำไปเนาะแบบไม่ค่อยถึงอะไรเงี้ยมือแบบต้องเอื้อมลงมาแต่นี่คืออยู่ระยะกลางๆนะครับกำลังพอดีเลยนะอาจจะไม่ได้มีตัวสแกนด้านข้างนะครับตัวนี้สแกนใต้จอนะจ๊ะและสำหรับใครที่เป็นสายเกมเมอร์นะครับผมอันนี้เนี่ยเชื่อว่าเราคงไม่ได้เล่นเกมเป็นแค่ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะฮะบางคนนั้นลากยาว 4 5 ชั่วโมงเลยนะครับตัว ROG Phone 6 ตัวนี้นะครับผมเขาให้แบตเตอรี่นะเขาคำนึงภาษาเล่นเกมนะต้องเล่นเกมยาวๆนานๆอยู่แล้วให้แบตเตอรี่มาจะเต็มถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับผมอันนี้เนี่ยจากที่ลองเล่นนะครับผม2-3 ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยเอาอยู่นะแบตลดไม่ได้เยอะมากนะครับผมถึงถ้าลดเยอะนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็รองรับชาร์จไว 65 วัตต์ ซึ่ง 65 วัตต์ตัวนี้นะครับผมชาร์จแป๊บๆ 40 นาที40 นาทีจาก 0 ถึง 100 เนี่ย 40 นาทีก็เต็มแล้วนะครับผม และที่สำคัญ 65 วัตต์ตัวนี้เนี่ยเขาแถมอุปกรณ์ชาร์จนะครับผมหัวชาร์จ 65 วัตต์ สายชาร์จเป็นสายถักเข้ามาในกล่องด้วยไม่ต้องไปหาซื้อแยกซื้อเพิ่มนะจ๊ะนี่ถือว่ารักคนซื้ออยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยและจากที่บอกไปตอนแรกนะครับผมว่าตัวนี้ใช้เป็นชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 บางคนก็โอ้โห 8 Plus Gen 1 มันแรงนะพี่เรื่องของความร้อนมันจะเป็นยังไรบ้างนะครับผมมันจะร้อนหรือเปล่าเพราะปกติเนี่ยถ้าเราเล่นเกมนะเราก็จะเล่นกันท่านี้ซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็นี่นะฮะปกติเขาจะวาง CPU เนี่ยไว้โซนใกล้ๆกล้องแล้วโอ้โหมันจะร้อนมือซ้ายกันซะส่วนใหญ่นะร้อนมือซ้ายเป็นซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ตัวนี้ร้อนไหมต้องบอกว่า ความร้อนเนี่ยมีแต่มีไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการจัดวาง layout ตัว CPU ออกมาใหม่นะครับผมปกติเนี่ยจะอยู่ซ้ายเนาะตัวนี้นะครับผม ROG 6 ตัวนี้เนี่ยเอา CPU นะครับผมมาจัดอยู่ตรงกลาง และแบ่งแบตเตอรี่ออกเป็น 2 ฝั่งนะครับซ้ายกับขวาแทนนะนี่ความร้อนมันก็จะมากระจุกอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมแต่นะครับผมตรงนี้เนี่ยเขามีการเพิ่มตัวของ Vapor Chamber นะครับ30%ทำให้มีการระบายความร้อนออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะและก็ส่งมาถึงชั้นกราไฟต์นะครับผมที่ดูดซับความร้อนกระจายความร้อนออกไปเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นถึง 80% นะอันนี้เรื่องความร้อนตัวนี้เนี่ยถูกอัปเกรดแล้วก็พัฒนามาได้อย่างเฉียบๆแน่นอนนะครับผมที่เล่นยาวๆเล่นนานๆกลัวร้อนตัวนี้สามารถนะครับผมระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมแน่นอนจากที่ลองเล่นมานะครับผมถือว่าเอาเรื่องนะของเรื่องการระบายความร้อนนะครับผมนอกจากนี้ถ้าใครบอกว่าโอ้โหมันก็ยังร้อนอยู่ดีพี่นะครับผมตัว ROG Phone 6 ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับผมตัวของนี่ เขาก็ยังมีนี่นะครับผมเป็นตัว Aero Action Cooling 6 นะครับเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผมที่จะเอามาใช้งานคู่กับตัวนี้เลยนะนี่ก็จะเป็นแบบUSB-C นะครับผมซึ่ง ROG 6 แน่นอน ROG ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเขาจะมี USB-C เพิ่มมาที่ด้านล่างนะครับเผื่อชาร์จเล่นด้านล่างตรงนี้เนาะเอา USB-C ตรงนี้นะครับผมมาเสียบกันประกอบรวมร่างนะครับผมปัง นี่เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมติดพัดลมระบายความร้อนนะตัว Aero Action Cooling 6 นะครับนี่ดูมีความแบบว่าไฟ RGB นะครับแล้วก็มีสีขาวๆด้านข้างตรงนี้เนี่ยมันคือปุ่มกดนะครับทุกคนมันคือปุ่มกดนะสามารถเอาไปสั่งตั้งค่าในตัวของเกมได้นะครับว่าแบบให้ปุ่มนี้เป็น R1 R2 นะครับผมปั๊บกดไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอุปกรณ์เสริมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีการจัดการพอเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับเขาก็สามารถ sync กับตัวของแอปพลิเคชันเขาได้เลยนะที่ชื่อว่า Armoury Crate นะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าไปปรับแต่งเห็นค่าต่างๆได้นะครับผมว่านี่ให้ดูว่าอุณหภูมิเครื่องเนี่ยความร้อนเท่าไหร่นะครับผมใช้เป็นโหมดอะไรอยู่เป็นโหมดสมดุลเป็น X Mode นะครับผมแล้วก็เข้าไปควบคุมตัวของนี่ได้นะครับนี่ตัวของ Aero Action Cooler 6 ตัวนี้ได้นะครับผมก็ปรับได้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะพยายามปรับพัดลมให้อัตโนมัตินะครับผมควบคุมความเย็นนะให้อยู่ที่ประมาณ 25 องศานะครับผมตัดกันได้หรือว่าจะเข้าไปปรับเสริมเพิ่มเติมให้มันเป็นระดับเย็นระดับแบบสุดขีด อันนี้เนี่ย ก็จัดได้เหมือนกันนะครับปรับได้เลย 3 โหมดนะครับผมก็ตั้งได้นะ รวมไปถึงนี่ไฟ RGB สวยๆนะครับเดี๋ยวนี่มีอีกนิดนึงนี่สามารถกางออกมาตั้งแบบนี้ได้ นะเป็นเกมมิกเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมและที่ชอบมากๆเลยก็คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถอย่างที่บอกไปมันปรับเป็นแบบปุ่มได้เนาะนี่เอาไปตั้งค่าพวกนี้ได้นะเล่นเป็นแบบ4 นิ้วด้านล่างเลยปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ลองแล้วนะ ช่วยให้การเล่นเกมของเราเนี่ยเซียนมากยิ่งขึ้นแน่นอนโดยที่เราไม่ต้องแบบไปปัดหน้าจอที่แบบมันใช้แค่นิ้วโป้งนะอันนี้เนี่ยเสริมเข้าไปได้เลยนะครับผมโคตรล้ำและถ้าไปผนวกกับตัวของ Air Tracker นะครับผมที่แตะด้านบนตรงนี้อีกนะโอ้โห6 นิ้วสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตัวของ Aero Action Cooler 6 ตัวนี้นะครับผมอันนี้อาจจะต้องซื้อแยกนะครับผมต้องซื้อแยกเสริมความโปรขึ้นไปอีกนิดนึงนะแต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งสำหรับสายเกมเมอร์จริงๆนะครับนอกจากตัวของ cooler ตัวนี้นะเขาจะมีตัวของจอยเขานะครับผมชื่อว่าคุณนาย3นะครับ gamepad นะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาประกอบกลายเป็นแบบว่าโอ้โหจอย control เล่นเกมกันอย่างว่าสมจริงกันเลยนะครับผมมาแตะด้านข้างปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้ให้กลายเป็นจอไปนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้แล้วนะแล้วก็แตะตรงตัวของ gamepad ตรงนี้ไปเลยนะครับผมอันนั้นเขาก็มีเสริมให้ไปซื้อแยกกันอีกทีนึงเผื่อใครอยากจะเป็นสายเกมเมอร์จ๋าๆหนักเข้าไปอีกนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยบางคนบอกโอ้โหตัวนี้เนี่ยจะเน้นหนักไปทางเกมอย่างเดียวเลยหรือเปล่านะครับผมอย่างอื่นให้มามันจะกระป๊อกจะกระแป๊กหรือเปล่านะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยเรื่องของกล้องนะเผื่อใครเอาไปเป็นสายถ่ายรูปตัวนี้เขาก็ให้กล้องมาถือว่ามีความจัดเต็มพอตัวเลยนะฮะอย่างกล้องหลังตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้มาอยู่3ตัวเลยนะครับผมกล้องหลักอยู่ที่50ล้านพิกเซลนะครับผมกล้อง ultra wide อยู่ที่13ล้านพิกเซลแล้วก็มี macro มาให้อีก5ล้านพิกเซลนะครับผมสามารถถ่ายรูปสีสันออกมาได้โอเคโหดูโอเคเลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเป็น gaming phone แล้วมันต้องเด่นเกมอย่างเดียวแล้วฝั่งกล้องเนี่ยจะแย่หรือเปล่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลยเนี่ยในเรื่องของภาพนะครับจากที่ลองไปถ่ายมารวมถึงการถ่ายวิดีโอนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 8K 24 frame rate นะครับเผื่อใครอยากจะได้ความคมชัดระดับ 8K นะฮะ 4K ก็ได้ 60 frame rate ไปเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าสบายใจใครเอาไปทำคอนเทนต์ก็ทำได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเล่นเกมเก่งอย่างเดียวนะกล้องหน้าตัวนี้นะครับผมเขาก็ให้มาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะเอาไปถ่ายเซลฟี่ skin tone นะครับจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเอาไปใช้งานต่อได้สบายๆนะครับผมไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดนะถือว่าเรื่องของกล้องแล้วก็เรื่องของเกมเนี่ยโอ้โหก็ถือว่ามีความเก่งเหมือนกันนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยให้เพื่อนๆลองดูเลยกันว่าจากที่ไอเอาไปเล่นเกมมาเนี่ยสายตาเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงว่าตอนนี้เนี่ยลื่นมากน้อยขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลย เป็นยังไงปลื้มปลาอย่างที่บอกไว้จริงๆใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้นะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับคนเล่นเกมนี่คือเรื่องของลำโพงนะครับผมลำโพงตัวนี้เนี่ยก็เป็นลำโพงแบบคู่นะครับผมที่ได้เทคโนโลยีเสียงนะตัวของ Direct Virtual นะครับทำให้เสียงออกมาได้ มีมิตินะครับผมเป็นสเตอริโอแยกซ้ายขวา ซึ่งการเล่นเกมเนี่ยการแยกซ้ายขวาที่ดีเนี่ยอันนี้ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งจะได้รู้ว่าศัตรูมาซ้ายหรือว่ามาขวานะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเรื่องของการเอาไปฟังเพลงลำโพงตัวนี้เนี่ยก็รองรับ aptX Lossless นะครับผมที่เป็น Snapdragon Sound ของเขานะก็สามารถไปฟังเพลงที่มีอรรถรสได้เลยนะครับผมตามที่ไปลองฟังว่า เสียงก็เอาเรื่องนะมีความแบบว่าเบสตึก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 หน่อยนะใครชอบสายเบสนะครับผมลำโพงเปล่าๆตัวนี้เนี่ยก็จัดเต็มให้ได้นะหรือว่าใครอยากจะใส่หูฟังแบบมีสาย ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีรูหูฟัง 3.5 มาให้อยู่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ตัดทิ้งนะ เขาอันนี้แหละนะฮะหูฟังแบบมีสายเนี่ยมันสามารถส่งเสียงอะไรต่างๆได้เรียลไทม์มากขึ้นนะครับผมแต่นะครับผมบางทีบางคนชอบหูฟังแบบไร้สายนะครับผม ROG เขาก็มีตัวหูฟังที่เขาทำออกมาคู่กันด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหูฟังของ ROG เองเลยนะครับผมที่พอเอามาใส่ฟังแล้วก็เล่นเกมด้วยแล้วนะครับผสมผสานเรื่องของความหน่วงอะไรต่างเปิดโหมดเกมแล้วโอ้โหนะควบคู่กันไปนะครับมีความ delay ที่น้อยเล่นเกมก็เอาถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมกับหูฟัง ROG ตัวนี้นะครับผมเป็นเซตคู่กันเลยนะฮะแต่อันนี้ต้องซื้อแยกเหมือนกันนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมแต่อันไหนที่เป็นแบรนด์เดียวกันทำมาคู่กันเนี่ยมักจะเสริมประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เป็นหูฟังของ ROG เหมือนกันนะครับและก็ตัวนี้เนี่ยยังมีระบบตัดเสียงรบกวนไว้ด้วยนะเผื่อใครอยากจะเล่นเกมแล้วก็อยู่กับตัวเองเนี่ยตัวนี้ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้แล้วก็อยู่ได้ถึงประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับผมต่อการหยิบมาฟัง 1 ครั้งนะครับผมก็ถือว่าคุ้มๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยของการได้หูฟังของ ROG มาเล่นควบคู่ด้วยกันเลยเนาะและมีสิ่งหนึ่งที่ตี๋ ice นะครับผมชอบมากๆสำหรับตัวของ ROG Phone 6 นะฮะนั่นก็คือตัวของเกม Genie นะครับผมเป็นระบบในการ custom เกมของเขานะครับผมทำให้สามารถเล่นเกมออกมาได้ลื่น ซึ่งหน้าตารอบนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงให้ดูเท่ดู cool นะครับผมมากยิ่งขึ้นพอปัดนะที่ด้านบนจากมุมซ้ายนะครับเลื่อนมาตึ้งก็จะเป็นการเรียกตัวของเกม Genie ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาสามารถปรับต่างๆได้เลยนะครับมีตัวของศูนย์เล็งนะครับปิดแจ้งตรงแจ้งเตือนนะแล้วก็สามารถปรับตัวของ Air Trigger อะไรเงี้ยตรงค่าตรงนี้ได้เลยนะก็เห็นค่าชัดเจนนะครับผมมีสถานะขึ้นลงของ GPU ของ CPU ออกมาทำให้ดูแบบดูล้ำๆดูเท่ไปเลยบอกสถานะต่างๆนะให้มันลอยออกมาเป็นสถานะ CPU สถานะอุณหภูมินะ frame rate ของเกมแต่ละเกมที่เปิดอยู่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำให้เราได้มอนิเตอร์ต่างๆได้ง่ายด้วยนะครับผมอันนี้ประทับใจของเกม Genie ของเขาเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวยังไงใน part ของเกมนะครับผมลึกๆอยากจะให้ test เกมไหนนะครับผมเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเดี๋ยวไปจัดเต็มเล่นเกมมาประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงมาให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนว่าความร้อนมันเป็นขนาดไหนไปกันเรื่อยๆจะๆกันให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวทำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันยังไงก็คอมเมนต์บอกกันเลยแล้วกันนะครับผมอยากจะให้ test เกมไหนนะเดี๋ยวถ้าใครนะครับผมอยากจะได้ขุมพลัง gaming สำหรับเกมเมอร์นะ ROG Phone 6 นะครับผมตัวนี้ไปครอบครองซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีตัวของ Phone 6 Pro ด้วยนะอันนี้เนี่ยในวันที่ 14 กันยานะครับผมตอน 3 ทุ่มนะเขาจะเปิดให้ขายออนไลน์นะครับผมยังไงก็ลองไปดูกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศรวมไปถึงถ้าใครอยากจะได้แบบว่าโปรคุ้มๆหน่อยนะครับผมทาง AIS เขาก็จะมีการจัดโปรโมชั่นมาให้เหมือนกันกับ ROG Phone 6 ตัวนี้เนี่ยในวันที่ 15 กันยานะครับผมก็ลองไปติดตามดูในหลากหลายช่องทางหรือจะดูที่ลิงก์นะฮะใต้คำอธิบายก็ได้นะครับผมยังไงก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสาย gaming แล้วต้องการสมาร์ทโฟนที่เน้นสเปคเล่นเกมแรงๆนะครับ ROG Phone 6 ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตาน่าสนใจเลยนะครับผมยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ หลายๆคนที่กำลังเป็นสาย gaming และอยากจะได้มือถือสมาร์ทโฟนเอาไปเล่นเกมเอาไป cast เกมก็ว่ากันไปนะครับเขาก็จะได้เอาตัวของ ROG Phone 6 ตัวนี้ไปพิจารณาอีก 1 ตัวแล้วกันนะครับผมและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไปด้วยนะ จะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ